นะคะสวัสดีค่ะทุกคนนะคะวันนี้หลายคนค่ะอยากจะสร้างอาชีพหรือว่าวันนี้ทุกคนอยากมีรายได้เสริมหลายคนกำลังคิดว่าเราจะหาโอกาสหรือช่องทางทางไหนเพื่อให้เรามั่นใจว่าในอาชีพที่เราเลือกเป็นอาชีพเสริมหรือรายได้ที่เราอยากจะได้นั้นเรามองเห็นโอกาสมากน้อยแค่ไหนนะคะวันนี้ก็มีนักเรียนที่มาเรียนกับอาจารย์แอดนะคะในคลาสสร้างอาชีพหลายๆท่านมาจากหลายสถานที่นะคะไม่ว่าจะเป็นกรุงเทพหรือว่าต่างจังหวัดแต่วันนี้อาจารย์แอดก็อยากที่จะให้นักเรียนนะคะมาแชร์ว่าวันนี้ค่ะเหตุผลอะไรที่วันนี้เขาถึงเห็นโอกาสในอาชีพนวดหน้าเห็นโอกาสเลยว่าอาชีพนวดหน้าสามารถสร้างเงินได้หรือว่าเหตุผลอะไรที่วันนี้มาเรียนกับอาจารย์แอดก็ได้ค่ะนะคะเพราะว่านักเรียนอาจารย์แอดนะคะเราวางสคริปต์กันไว้ไหมคะ <laughs> ไม่ได้วางเลยนะคะอยากไลฟ์ก็ไลฟ์สดๆเลยนะคะถามก็ถามกันสดๆดังนั้นก็คืออยากจะให้ทุกคนนะคะลองดูนะคะว่าโอกาสที่คุณจะทำกับธุรกิจอะไรนะคะแล้วคุณเห็นว่ามันเป็นโอกาสยังไงบ้างอ่ะเดี๋ยวขอเชิญพี่จุ๋มก่อนนะคะ
ที่มาที่มาที่นี่นะคะก็คือเอ่อสิ่งแรกสิ่งที่ต้องการก็คือโอกาสในการสร้างรายได้เพิ่มจากเอ่ออาชีพประจำที่ทำอยู่นะคะเพราะเป็นพนักงานประจำนะคะแล้วก็เอ่อเห็นความเติบโตในเรื่องของธุรกิจลักษณะเนี้ยที่เป็นเอ่อเสริมความงามหรือดูแลตัวเองให้ดูดีนะคะคิดว่าน่าจะไปได้ไกลกว่านี้แล้วก็มีโอกาสสร้างรายได้เพิ่มได้มาก
อืมแล้วพี่จุ๋มมาเรียนแล้วแล้วคิดว่าตัวเองทำได้ไหมคะ
คิดว่าทำได้นะคะ
อ่ามั่นใจว่าเราทำได้นวดหน้ายกกระชับได้ไหมคะ
ทำได้ค่ะ นวดได้ค่ะอาจารย์สอนดีมาก
อ่า
<laughs> อาจารย์สอนนวดยกยกเลยค่ะ
อ่าแล้วรู้สึกว่าเออเราคิดว่ามองเห็นว่าโอกาสเนี้ยเราน่าจะได้ทำแบบมีอาชีพติดมือใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อ๋อขอบคุณมากค่ะ
ค่ะ
ค่ะอ่ะเดี๋ยวมาท่านต่อไปอ่ะเราเห็นโอกาสอะไรหรือทำไมเรามาเรียนเอ่ย
ค่ะก็อย่างที่พี่จุ๋มพูดนะคะก็เหมือนกันค่ะอ่านอกจากรายได้ประจำแล้วอยากได้รายได้เสริม
อืม
อ่าและในอนาคตข้างหน้าจะได้เป็นวิชาชีพติดตัวไปในอนาคตเผื่อเกษียณอะไรอย่างเงี้ย
อ่าเธอกลับไปอยู่บ้าน
<laughs> กลับไปอยู่บ้าน
ค่ะ
อ่าแล้วก็อ่า
คิดว่าเห็นรายได้เห็นว่ามีโอกาสที่จะสร้างเป็นรายได้ได้ไหมคะ
เห็น ได้ค่ะได้
อืม
ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยค่ะ
ร้อยเปอร์เซ็นต์เลย
เพราะว่า ธุรกิจนี้ก็คือผู้หญิงทุกคนก็คือ
อยากสวย
อยากสวยแล้วก็ถ้าถ้าอยากสวยอย่างเดียวไม่พอก็ต้องแบบต้องหารายได้ให้ตัวเองด้วย
อ่า ใช่
ผู้หญิงรักสวยรักงาม <laughs> ผู้หญิงอย่าหยุดสวยค่ะ
อ่าใช่ อ่าอย่าหยุดสวยนะคะอุ้ยลืมนะคะอยู่ที่ไหนคะเนี่ย
อ่าเมืองทองธานีค่ะตอนนี้
อ่าเมืองทองธานีนะคะชื่ออะไรคะจะได้ประชาสัมพันธ์
อ่าน้ำ น้ำค่ะ
ค่ะ
อ่าใครสนใจแถวเมืองทองธานีติดต่อได้นะคะศูนย์เก้าห้าแปดเจ็ดห้าสามสี่สี่สี่ค่ะ
อ่าคุณน้ำนะคะโอเคได้เลยแหวกหน้าให้ดูนิดนึงได้ไหมคะเผื่ออยู่เมืองทองธานีแล้วแบบว่าตายแล้วนะคะยังไงก็ทักมาแล้วกันเนาะยังไงก็ทักมานะคะแล้วเดี๋ยวอ่าเดี๋ยวพี่จุ๋มเดี๋ยวให้บอกเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้บอกที่หลังนะคะเดี๋ยวเพื่อนจะลืมว่าคำถามว่าคำถามอะไร
โอ้ย ค่ะ ได้
<laughs> คิดว่าอ่าอาชีพนี้จะเป็นโอกาสที่ทำให้เราสามารถมีรายได้ได้ไหมคะและทำไมคิดว่าจะมาต้องมาเรียนกับอาจารย์แอดเนาะ
ได้ ได้ค่ะก็คือเริ่มจากจากมีอาชีพที่สามารถเอ่อเป็นเป็นอาชีพที่ติดตัวเราได้อะค่ะเป็นทักษะเนาะเป็นทักษะอาชีพแล้วก็เป็นสามารถสร้างรายได้เสริมแล้วก็อาจจะพัฒนาเป็นรายได้หลักในอนาคตได้ด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมค่ะ
ก็เลยเอ่อสนใจเข้ามาเรียนรู้อย่างน้อยๆมีความรู้ติดตัวค่ะ
ค่ะแล้วเผื่อได้ไปต่างประเทศด้วยใช่ไหมอ่าเผื่อได้
ใช่ค่ะ <laughs> เผื่อได้ไปต่อยอดในอนาคตเนาะ
ใช
<laughs> ค่ะ
่ใช่อ่าก็เห็นว่าเป็นโอกาส
ใช่ค่ะเห็นว่าเป็นโอกาสอีกช่องทางหนึ่งที่คิดว่าน่าจะทำเงินได้ดีเพราะว่าหนึ่งเราเริ่มจากการดูแลตัวเองด้วยอย่างน้อยเรามีความรู้ในส่วนนี้ดูแลตัวเองดูแลคนรอบข้างนะคะแล้วก็เอ่อเผื่อว่าไปต่อยอดเป็นอาชีพของเราได้อีกในอนาคตด้วยค่ะ
ใช่ไหมคะ ค่ะแล้วคิดว่าเรียนกับอาจารย์แอดเนี่ยแพงไหม
ไม่แพงเลยค่ะคุ้มค่ามากๆเลยค่ะ
<laughs> คิดว่านวดได้ไหมคะ
ได้แน่นอนค่ะ
อ่านวดอะไรได้คะวันนี้
ก็วันนี้ก็เรียนนวดทำไมแมสมันหลุดลงเรื่อยๆเปิดเลยแล้วกันอ่ะก็คิดว่าวันนี้นะคะอ่าวันนี้ก็เรียนนะคะอ่านวดหน้ายกกระชับนะคะแล้วก็สามารถนวดแล้วก็ยกได้จริงนะคะ
<laughs> อ่าโอเค นวดหน้ายกกระชับ อืม
ซึ่งอาจารย์สอนดีมากๆเลยค่ะ
อ่า
ค่ะ
นวดได้จริงเพราะว่าเราเราทำยังไงคะเราให้นวดฝั่งใหญ่ก่อนใช่ไหม
ใช่ ใช่ค่ะ
อ่า
ก็จะเริ่มนวดจากฝั่งที่ลูกค้ามองว่าตัวเองมีปัญหาอ่าเรื่องผิวผิวหย่อนคล้อยอะไรเงี้ยนะคะแล้วก็จะนวดฝั่งที่มีปัญหาเยอะมากกว่าเพื่อเทียบให้ลูกค้าดูนะคะให้เห็นความแตกต่างอย่างชัดเจนค่ะ
อืม อืมนะ
ซึ่งซึ่งด้วยที่เรานวดเองเราก็จะเห็นเลยว่าเราสามารถนวดได้ตั้งแต่ครั้งแรกเลยค่ะ
อ๋อ
ค่ะ
แล้วคิดว่าจะไปทำการตลาดได้ไหมคะเนี่ย
ได้แน่นอน
พอพอเพราะว่าอะไรอ่ะ
ก็ อาอาจารย์สอนเรื่องการตลาดด้วยนะคะในส่วนของการทำการตลาดการหาลูกค้า marketing คือคือมาที่นี่คุ้มคุ้มค่ามากๆเลยค่ะ
อืมขอบคุณค่ะนะคะบอกก่อนว่าคุณอันอยู่ที่ไหน
ค่ะอยู่ที่สมุทรปราการนะคะ
นะคะ อ่า
อ่าถ้าใครสนใจนะคะจะนวดก็ติดต่อได้นะคะศูนย์หกสามนะคะ อ่า เก้าสองหกห้าเก้าแปดเก้านะคะอันค่ะ
ค่ะเชิญทักหาคุณอันเนาะอ่าไปพี่แอนเลย
ขอบคุณค่ะ
พี่แอนตอบจ้ะ
ค่ะสวัสดีค่ะก็เอ่อที่มาเรียนที่นี่นะคะหนึ่งก็คือเพื่อตอบโจทย์ตัวเองก่อนเพราะว่าเรามีปัญหาในเรื่องสิวและริ้วรอย
อืม
นะคะแล้วพอมาเรียนเราพอพอครั้งแรกเราเห็นผลในผลลัพธ์ในการเรียนนะคะก็คือเอ่อตั้งแต่ครั้งแรกเลยในในการเรียน
นวดเมื่อวานใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อ่า
ก็คือสิวหลุดลอกออกมาจริงแล้วก็ เอ่อวันนี้วันแรกในการนวดยกกระชับก็เห็นผลขึ้นมาทันทันทีเลย ก็เลยคิดว่า ตรงนี้ค่ะสามารถไปต่อยอดได้เพราะว่าหลายๆคนก็คงมีปัญหาเหมือนเราเช่นกัน ค่ะและในเมื่อเรา happy กับตรงนี้คิดว่าลูกค้าหรือว่าคนที่ได้รับบริการจากเราก็คง happy มีความสุขเหมือนกัน
อืมแต่แต่ต้องบอกก่อนว่าพี่แอนแบบอยู่ต่างประเทศมาก็คือทำงานเกี่ยวกับทางด้านนี้มาโดยเฉพาะเนาะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วทำไมเลือกมาแบบมาสาย beauty เพราะตอนแรกเรานวดสุขภาพใช่ไหมคะ
ค่ะ
อืม
ก็เพราะว่ามองเห็นช่องทางด้วยนะคะเอ่อ เอ่อในการที่จะไปเป็นอาชีพเสริมก็ได้เราเรากลับมาอยู่เมืองไทยไปทำ ยังไงอะ
Delivery
Delivery ได้ค่ะมีอาชีพติดตัวค่ะเป็นเป็นนายตัวเองค่ะ
อืม อืมเยี่ยมมากเลยค่ะขอบคุณค่ะอยู่อ่างทองประชาสัมพันธ์ตัวเองด้วยเลยค่ะ
อืม ค่ะ ค่ะก็เดี๋ยวจะหลังจากนี้นะคะฝึกฝนแล้วก็เดี๋ยว กลับไป รับลูกค้าที่อ่างทองแน่นอนค่ะ <laughs> ค่ะศูนย์หกเอ่อศูนย์หกสองสี่หนึ่งสองสองเก้าสี่ค่ะ
อ่าขอเบอร์ขอเบอร์เลยค่ะขอเบอร์เลยค่ะ อ่านะคะพี่แอนนะคะมีประสบการณ์ ทำงานมาก่อนหน้านี้แล้วด้วย
ค่ะใช่ค่ะ
อ่าโอเคขอบคุณค่ะ
อืม
คุณปิ่น ประสบการณ์จากคลินิก
ค่ะของปิ่นก็มีประสบการณ์จากคลินิกความงามนะคะแต่ว่าคือคลินิกความงามก็จะเป็นส่วนใหญ่จะเป็นนวดด้วยเครื่องนี้ปิ่นอยากรู้เพิ่มเติมในการเกี่ยวกับศาสตร์ในการนวดหน้าเพื่อไปต่อยอดคือมีแผนว่าจะจะเปิดเป็นของตัวเองก็เลยมาเรียนเพื่อให้เราจะได้รู้จริงรู้ลึกและทำแล้วเห็นผล แล้วมาเรียนแล้วคือตอบโจทย์ตรงที่ว่าทำแล้วคือเห็นผลเลยนะคะนอกจากที่อาจารย์จะให้ความรู้ในเรื่องของการนวดหน้าแล้วก็ยังมีเรื่องของการตลาด ที่มันจะทำให้เรา สามารถ โปรโมตตัวเองหาลูกค้าได้แล้วก็ มั่นใจว่า ที่มาเรียนเนี่ยค่ะจะสามารถสร้างรายได้ให้ตัวเองได้แน่นอนค่ะ
อื คุณปิ่นทำเกี่ยวกับคลินิกความงามมานานยังคะ
เออจริงๆแล้วทำตั้งแต่เรียนเรียนจบปตรีเลยค่ะ
โอ้
ค่ะประมาณแปดปี
โอ้คราวนี้มีความรู้เรื่องความงาม แล้วก็สามารถนวดหน้ายกกระชับได้ไหม
ใช่ค่ะวันนี้ค่ะได้ค่ะอาจารย์
อ่า โปรโมตตัวเองเลยค่ะอ่า
<laughs> ก็ถ้าเกิดท่านใดสนใจนะคะคือปิ่นอยู่ที่กาญจนบุรีค่ะอยู่ที่แถวอำเภอตำบลลาดยาค่ะเบอร์โทรศัพท์ก็ศูนย์แปดหกสามห้าหนึ่งสี่ห้าสี่ศูนย์ค่ะ
ค่ะนะคะขอบคุณค่ะ ทุกๆคนนะคะตอนนี้นะคะหลายคนเห็นโอกาสในการสร้างอาชีพนะคะเพราะว่าอาชีพเนี้ยค่ะคุณมีความรู้แล้วก็คุณสามารถที่จะ ความรู้เนี้ยมันติดมือเอาไปต่อยอดได้หรือเอาไปทำที่ไหนก็ได้เพียงแต่ว่าทุกๆท่านที่มาเรียนนะคะอาจารย์แค่คิดว่าทุกๆคนมีจุดมุ่งหวังก็คือว่าเรื่องอย่างแรกเลยก็คืออยาก มีรายได้เพิ่มอยากจะเสริมรายได้ของตัวเองหรือว่าอยากจะเปิดร้านดังนั้นวันนี้ค่ะหลายๆคนนะคะ กำลังมองหาว่าอาชีพอะไรที่จะตอบโจทย์เรา สิ่งหนึ่งคือเราก็ต้องถามตัวเราเองว่าเราอะอยากจะทำตรงนั้นหรือเปล่าเนาะเพราะสุดท้ายแล้วอะค่ะเราจะทำอาชีพไหนก็แล้วแต่หรือเราจะทำขายของออนไลน์หรือเราจะทำขายครีมหรือจะไปเป็นตัวแทนที่ไหนหรือว่าเราจะ ทำอะไรเพิ่มเติมสุดท้ายอย่างน้อยให้ใจเรามาก่อนให้ใจเราอยากทำถ้าใจเราเห็นโอกาสเราอยากทำเราจะทำได้ไปเรื่อยๆนะคะเพราะว่าอาชีพเนี้ยค่ะมันสามารถที่จะ ทำให้คุณสร้างรายได้ได้จริงนะคะยังไงก็ถ้าใครอยู่ใกล้กาญจนบุรีนะคะอยู่ที่กาญจนบุรีอาจารย์อยากให้ทำกับคนที่มีประสบการณ์ทางด้านคลินิกความงามมาแปดปีแล้วนะคะเพียงแต่ว่าตอนนี้ นะคะทำได้มากกว่าเดิมอีกก็คือนวดหน้าถ้าใครอยู่อ่างทองต้องบอกเลยว่าพี่แอนนะคะมีประสบการณ์ทำงานต่างประเทศเกี่ยวกับการนวดลูกค้านะคะเกี่ยวกับทำสปานะคะมาไม่นับไม่ถ้วนใช่ไหมคะนับหลายๆประเทศนับไม่ถ้วนดังนั้นในเรื่องความงามอินเตอร์เนี่ยเขาได้อยู่แล้วนะคะส่วนคุณอันมีใจรักการให้บริการนะคะอยู่แถวสมุทรปราการและสิ่งสำคัญก็คือคุณอันเนี่ย ประสบการณ์ในการทำนวดหน้าเคยมีมาไหมคะ
มีมาบ้าง
อ่ามีมาบ้างดังนั้นจะรู้เลยว่าเออผู้หญิงชอบอะไรแบบไหน ส่วนถ้าวันนี้คุณอยู่ใกล้ๆเมืองทองธานีคุณน้ำค่ะเพราะว่าวันหนึ่งคุณน้ำอาจจะ ต้องไปอยู่ที่ขอนแก่นเราจะได้คนที่ให้บริการในเรื่องความงามที่ขอนแก่นเพิ่มมากขึ้นใครอยากนวดหน้าผลักสิวอุดตันนะคะหรือว่า ยกกระชับทักคุณน้ำได้เลย คนที่จะพูดไม่ได้เลยคือพี่จุ๋มนะคะ พี่จุ๋มเนี่ยเรากำลังพูดถึงเรื่องคุยกันทางการตลาด เรากำลังจะดีดตัวเลขคิดว่าเราจะทำยังไงเพื่อรู้ว่าพี่จุ๋มต้อง ควรมีรายได้เท่าไหร่ สร้างรายได้ยังไง แล้วคน หารายได้แต่แต่ละวันเนี้ยควรมีขั้นต่ำวันละเท่าไหร่นะคะ พี่จุ๋มทำงานประจำก็จริงค่ะ แต่ว่าใจเนี่ยก็คืออยากมีรายได้เสริม แต่เอาตัวเองมาเพิ่มทักษะ เพิ่ม skill การเรียนรู้ ทำให้อาจารย์มองเห็นว่าอายุไม่ใช่ประเด็น ประเด็นคือความมีใจ นะคะ ความมีใจและอยากที่จะ ดูแลทั้งตัวเองด้วย ดูแลครอบครัวด้วย แล้วก็สร้างรายได้ด้วย อยากจะบอกว่า ถ้าใครเห็นหน้าพี่จุ๋มนะจะตกใจมาก เพราะผิวเนียนเรียบ มากมากเลยค่ะ แสดงว่าผู้หญิงเนี่ยต่อให้อายุเท่าไหร่นะคะ เราก็ยังดูแลตัวเองอยู่ อยากให้พี่จุ๋มทำหน้านะคะ ทักหาพี่จุ๋มให้พี่จุ๋มให้เบอร์ว่าอยู่ตรงไหนแถวไหนนะคะ
ค่ะ อยู่ที่สมุทรปราการนะคะเอ่อเบอร์ติดต่อก็ ศูนย์ แปด สาม ห้า ศูนย์ สี่ เจ็ด หก เจ็ด ห้า ค่ะ
สามารถโทรได้แถววันไหนคะ ประมาณวันไหนคะ
โทรได้ทุกวันนะคะ แต่จะนัดได้จะเป็นวันหยุด
อ่าโอเค
ค่ะ
นะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
นะคะ ก็ยังไงก็อาจารย์แอดคิดว่าอาชีพเนี้ยค่ะ เป็นอาชีพที่อย่างน้อยเงินลงทุนน้อยหลักพันนะ จริงๆหลักพัน ถ้าเราเอาอาชีพหลักพันแล้วเราสามารถได้ทั้งขายของขายในเรื่องความสามารถบริการแก้ไขปัญหาลูกค้าได้ หลักแสนเลยไหมคะ คิดว่าเป็นไปได้ไหม ในอาชีพนี้คิดว่าเป็นไปได้ไหมคะ สามารถสร้างหลักแสน อ่านะคะ เราไม่ใช่ว่ามา แบบพูดกันแล้วแบบว่า motivate เนาะ เพราะว่าอาจารย์ก็ดีดตัวเลขให้ดู แล้วก็ทำให้เห็นว่าได้หลักแสนได้ยังไง ก็อยากให้กำลังใจทุกคนในการที่มองหาอาชีพเสริมหรือเพิ่มรายได้นะคะ พวกเราไปแล้วค่ะนะคะ ยังไงก็อยู่ใกล้ๆใครอยากลองว่าหน้าสวยเป็นยังไงกระชับยังไง สิวอุดตันออกได้ยังไง ทักไปหาแต่ละท่านได้เลยนะคะ บ๊ายบายค่ะทุกคน สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ